ไอ้นั่นอุดรมีโรงเรียนเดียวปะแล้วมึงอยู่โรงเรียนเดียวกับคิมด้วยนะ มึงอยู่โรงเรียนเดียวกับคิมเหรอ
ซื้อกันด้วยนะของกอฟเทดอกกอฟพิมพ์เรนเทมา
ก็ได้มี item เด็ดๆมานำเสนอค่ะนั่นก็คือเซต must have for gamer นะคะ
เฮ้ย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 
มันโดนหรอ
เมดไม่รู้ใจครับ
เคลลี่ไม่ต้องการอะไรเลยไม่ขออะไรเลย
เมดก็ไม่
ห้อยสีดำห้อยสีขาวอีกอันดิ
ทำไมวันนี้ในกล้องดูขึ้นเลย
ฮะดูดิวันนี้แต่งหน้าจัดมา
ดูอย่างผ่อง
วันนี้แต่งหน้าจัดถึงบอกไงปกติไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้สวัสดีครับ
ทำอะไรเรา
กำลังใส่ยาดมเข้าสายหนูมีสองสายสายเก่ากับสายใหม่หนูจะใส่สองอันมันไม่แปลกเคยเห็นแบบนักกีฬาที่เขาได้เหรียญทองเยอะๆว่านี่แต่วันนี้มี peppermint
อยากคลอง peppermintfield อ่ะอยากคลอง peppermintfield อ่ะ
peppermintfield เหรอ
เอาไปคล้องดิ
peppermintfield
เออไปเท่เว้ย
เท ทำอะไร
หนาวอะไร
ไม่ได้ดู <laughs> ไม่โดนหลอกอะไรดมแค่ดมก็
อันนี้คือดมอยู่ไม่ได้
แค่ดมก็กิน
กินอะไรวะนั่น
น้ำอะไรอ่ะพี่
น้ำใครวะ
พี่ผสม
กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
น้ำใจ
อะไรวะ
ไมตรี มีแหงงงงกูก็งงเลย
อ๋อ ไมโล
ทำไม
ปอกูเสก นี่ ไมโลบามามึงเป็นทีมได้
เอลเมนฟิลแบ็กอินเฮเลอร์
เดี๋ยวกลับไปต้องเขียนชื่อติดแก้วด้วยนะ กินอะไรกันนะ
หนูแก้ไข่ตุ๋น
อีกคน
ไข่ตุ๋นมันต้องรีบรสขนาดนั้นเลยเหรอครับ
กินเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมู
ใช่ดีนะพี่ลีไม่สั่งเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็มีไส้กรอกที่โดนดอย
ถือว่าจะอิ่มไหม ถ้า5 เกมอิ่มไหม
อิ่มอิ่ม อิ่มอยู่แล้ว ขอให้ชนะอิ่มหมดอ่ะ
ไอ้นั่นอุดรมีโรงเรียนเดียวปะแล้วมึงอยู่โรงเรียนเดียวกับคิมด้วยนะ มึงอยู่โรงเรียนเดียวกับคิมเหรอ
พี่ลีกูเปื่อย
เหี้ยโดนต้มจนเปื่อยอย่างเนี้ย
ไอ้บูม ไอ้บูมบอกกูหน่อยดิบูม
เหี้ยโดนต้มจนเปื่อย
กูก็เห็นมึงกับมันสนิทกันกูเลยนึกว่าเอ้ามึงรู้จักกับมันตั้งแต่ตอนไหน อุดรแล้วเหรอ
รู้จักมาตั้งแต่ประถมมาแบบแบบบอก
อนุบาล
เฮ้ยเรียนทะเลเดือด
เอ้ย โอเค
วันนี้พลัง PogPog ทะเลดอง เดี๋ยววันนี้จะชนะครับ เพราะว่ามี PogPog ทะเลดองซื้อกันด้วยนะ PogPog ทะเลดองก๊อปพิมพ์เรนเทมา
เปื่อยเปื่อย
เอ้าผมจะทำจริง
เออทำจริงทำขายจริงโอเคโอเค
PogPog ทะเลดอง
สำหรับใครที่อยากได้ไอเทมมาเชียร์ Talon นะคะ ก็ได้มีไอเทมเด็ดๆมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือเซต Must Have for Gamer นะคะ ในเซตนะคะจะประกอบไปด้วยแก้วน้ำ1อันค่ะ สายคล้องคอ1อัน แล้วก็ยาดมอีก6อันค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เพียงแค่449 เอง ไปเชียร์ Talon กัน ถ้าใครสนใจสามารถไปช็อปออนไลน์ในเพจ Talon ได้นะคะ
แกล้งคนอื่นแกล้งยันทีมงานกันลีน่า แกล้งคนอื่น
เฮ้ย จะเย็นอะไรขนาดนั้น จะเอาเย็นอะไรขนาดนั้นจะไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you แล้วใจนะโมตัสสะภะคะวะโต
เป็นเวอร์ชันอีสาน
แค่อยากเรียกเธอที่ฮักแต่เธอบ่ต้องมาหาผิดบ่ที่ใจมันคิดถึงเธอ ถึงเจ้าถึงเจ้าอ่ะ
เองที่ระวังร้องยาก
ถึงเจ้าบ่คืน เฮ้ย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  มันโดนหลงหรอ ภาษา
ที่เราจะไม่เศร้านะและคุณป๊อกจริงครับแล้วกระโดดไปครับโอ้โห PogPog หนีรอดนะครับและเป็น Difoxn ครับที่วางครับฟอเรสตองครับกดดันใส่eArena และสาวเบเกอร์ไปเจอตัวของ SRY SRY ใกล้ตายครับและกระโดดซ้ำโดย Difoxn ครับและเก็บโดย Ipodpro ครับเหนียวมาแล้วครับตรงนี้พิชูครับโดนเปิด skill ทุกอย่างโดนทุบและโดนเสียชีวิตไป1ครั้ง และรอบนี้เข้ามาจะย้ำครับ
แค่ป้อม tier ที่3เท่านั้นที่จะกันไว้ให้ได้ครับ
มาและกำหมัดครับ NPC พร้อมกับ Difoxn ครับและเปิดฟอเรสตองมา skill ทุกอย่างครับ SRY ค้ำไม่ไหวครับตายไปก่อนครับและตัวของพิชูครับโดนทุบอยู่ด้านหน้าครับนี่ฮะรอบนี้2ชีวิตไม่เพียงพอและตายครับพร้อมกับคิวเกมโอ้โหเหลือเวลาในการจบครับเพราะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2คนครับและพยายามจะฝืนสำหรับเอ็นแบงค์ครับและตอนนี้ไปไล่ใส่วัน S1K น้องแบงค์ครับพยายามที่จะฝืนเต็มที่แล้วครับและล้ำไปเต็มวงเก็บตัวของdeboom ครับโอ้และกลายเป็นกบกลายเป็นไก่และเรียบร้อยครับเกมแรกตกเป็นของ Talon 15 นาทีไม่ต้อง
MVP น่าจะเป็นนี้Ipodpro เป็นเกมแรกที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเห็น Ipodpro ครับตัวของอาญา
นี่ครับพ่อบ้านที่ดี ยืนดูผู้หญิงล้าง <laughs> นี่ครับพ่อบ้านแล้วก็ชี้นิ้วนี่ครับพ่อบ้านที่ดี ฟองน้ำก็มีสองอันพี่ลี
ไม่พี่ผมอยู่หน่วยน้ำเปล่าพี่
โอ้ยโอ้โห
สงกรานต์แล้วจ้า
เอออยากเล่นแล้ววะตอนนี้ Talon กำลังล้าง ปอกยาดมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นไซส์กลาง Talon จะมีออกมาเป็นไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเอาไว้ดมไซส์กลางเอาไว้ดื่มไซส์ใหญ่เอาไว้ดูด
ดูดเหรอ
อันนี้นะครับผมแก้ว Black Inhaler นะครับผมสีดำนะครับ
พี่ลีมันใส่ไม่ได้
มีขายแล้วที่ Shopee
ยังไม่มีใครทักกูยังไม่มีใครทักกู
จนกว่าพี่จะเหนื่อยเองอะ
ไม่บวกก็ได้เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะ
ด้วยแล้วก็ทางหน้าตัวของก่อไฟครับมีคนตามเข้าไปเล่นต่อพี่ชูตามเข้าไปตัดหลังมากดแขนตรงนั้นมายังไม่ตายแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นทางหน้าตัววันช็อตวันคิวที่ตามไปเก็บทางหน้าตัว deboom ไปได้อยู่ดีแล้วเข้ามาตรงนี้มีหยาดเข้ามารับใส่พี่ชูมีวันช็อตวันคิวอยู่ใกล้ๆมาลงไอออยเบอร์มาเอสวาย ดอดเข้าไปแล้วตกฟ้าตรงนี้มาเจอตัวเงามังกรเปิดตัวแค่ออปเทคชั่นมาแล้วจะสวนมีทางหน้าตัวปอที่เข้าไปรับแล้วเก็บเข้ามาแล้วได้มา2ตัวตัดทางหน้าตัวน้องแบงค์แล้วก็ทางหน้าพี่ชูไม่ได้ครับเสีย tower ก็จริงแต่ว่าได้ชีวิตคนคืนมาไม่รู้จะคุ้มไม่คุ้มปอก็จะไม่รอดตรงนี้เหมือนกันอินฟินิตสเลเยอร์เข้าป้อมวันช็อตวันคิวไปแล้วจะเลือกตี tower ตรงนี้เพราะว่าทางหน้าตัวแวนการ์ดเลนบนยังมาอีกหนึ่งตัวแล้วจำนวนคนที่เยอะกว่าเขาครับ
โอ้ยแล้ว skill ผลัก
ตีเลยตีเลยตีเลยจบเลยจบเลยจบจริงๆ
เก็บ 200,000ครับเพราะว่าเพื่อนครับพาไปเล่นสบาย
โอ้โห
skill ก็เกี่ยวไว้เหมือนกันแล้วไถไปทีรอจังหวะจะตบครับแล้ว
ตบ
Ipodpro วาง ultimate สวยงามมากแล้วเก็บ1 S1K ได้โดย deboom ซูมอย่างแม่นครับเพราะมันยิงใกล้ๆมากๆและ
เราเริ่มที่จะโชว์ที่
ด้านขวา มาต่อครับโอ้โหและซูมไปโดนวิชูหนึ่งทีครับคิวเจอ NTC เกี่ยวไว้ครับและตรงนี้เล็งไปที่วิชูครับเอาตัวรอดลำบากตายไปหนึ่ง
ไปครับเนี่ย
วางกับฝั่งฟ้า ครับและดูครับโจมตีป้อมนี่ตัวของฟอสเลเยอร์แวนการ์ดยังไม่ได้มาเต็มที่และดูดีฟอสเข้าไปค้ำอยู่กลางวงตรงกลางครับน้องแบงค์ครับไปเกี่ยวครับเก็บ deboom มาได้แต่เพื่อน deboom บอกว่าโมโหนะวิ่งใส่น้องแบงค์โดยเฉพาะ PogPog ครับเก็บครับตัวของ PogPog มาเอาครับและน้องแบงค์มาตรงนี้เก็บย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
กลับมาใหม่
deboom ตายไปก็จริงนะครับแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมครับเขายังอยู่ครับจะเอาจบครับสำหรับ Talon และดู NTC ครับโอ้โหแทงแรงมากตอนนี้แวนการ์ดครับแวนคนและก็จบเกมไปครับโดย
แวนการ์ดครับแวนการ์ด
Talon ขึ้นนำ
ยังไม่เสียป้อมเลยแล้วก็ยังไม่แพ้ด้วย
ครับและตัดมาที่ NTC โอ้โหจังหวะและเขย่งไปแทง3ตรงนั้นเนี่ย
ส่งแล้วที่เป็นจุด4แล้วก็ส่วนต้นในไฟนี่โอ้
โอเคเฉย
กบของพิชูครับ
โอ้ย
เกี่ยวได้ครับแต่ SRY ไม่กลัวอยู่แล้วแล้วตรงนี้จะสวนได้ด้วยขอกำไรมาเป็นทางด้าน
ปัน
SRY ที่หายไปก่อนครับแต่วันช็อตวันคิวก็ไปตัดมาได้แต่ว่าดึงสวยมาแล้วคนที่เข้าไปค้ำตรงนั้นเป็นทางด้านตัวน้องแบงค์รวบมาให้ทางด้านวันช็อตวันคิวได้กินโฟกัสมาแต่กลายว่าทางด้านน้องแบงค์กำลังจะโดนตรงนี้แล้วเก็บไปครับยังดีที่ไม่ใช่ shutdown ทางด้าน SRY ตามเข้าไปเล่นกับ deboom มาแล้วเหลือกันแค่3คนครับโอ้โหน้องแบงค์ค้ำแล้วไม่เสียหายครับในจังหวะตรงนั้นเพราะเพื่อนได้เปรียบสุดๆและอินฟินิตสเลเยอร์กำลังจะเข้า อาจจะไม่เห็นก๊อตครับในเกมนี้เพราะตอนนี้นี่มันมีโอกาสจะจบได้แล้วครับโยนหน้าตัวระเบิดตรงนี้ไปแล้วยิงต่อซ้ำต่ออีกหนึ่งที NTNz จะเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้แต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วทางด้านวันช็อตวันคิวรอที่จะเก็บอยู่เหลือแค่คนเดียวแล้วไปตรงนี้ไปได้ครับ
ทำให้ลดภาระคริติกและเลยมีคาม่าไป
ครับ
ผมอยู่แบบนี้แล้วเดี๋ยวผมอยู่แบบตาแมวแล้ว
ตาม ไปบอไม่เล่นอีกเลยซ้อมเยอะดีกว่าชวนมาหน่อยดิ
เอ้ยดีดีดี อีกเกมหนึ่งเกมหนึ่ง
บ้าที่เป็นเกมแบบอาวีก็จะช่วยในเรื่อง
ปาดจาก PogPog ไปหนึ่งทีจะตายเอาแล้วดังมาโดยพิชูและโดน damage แรงมากแล้ว PogPog ปาดเก็บไปเลยครับป๊อกไม่เห็นแต่ว่าฝั่งeArena เห็นแล้วลง damage ใส่ PogPog PogPog ไม่ตายครับอาจจะเดอร์ save มาโอ้แล้วโดนขวางจากตัวของ Difoxn และได้ครับตัวคอสเลเยอร์และ PogPog ครับและ Difoxn ไปพร้อมกับ PogPog มาพร้อมกับ deboom และ PogPog ไปข้างหลังไอเดอร์ deboom ตายก็จริง แต่ว่าข้างหลังพิชูก็ไม่รอดเหมือนกันและกระโดดมาเกี่ยว 1S 1K สำหรับ Difoxn ครับโอ้ PogPog ครับไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่า Ipodpro ขึ้นหน้ามาอย่างกับ fighter ครับนอนอย่างกับไฟเออร์โอ้จะเจอคิวคิวยิงสวนไปแล้วตรงกลางมาพร้อมกับตุ๊กตาตบแบบติเจนนุ่นโบครับชื่ออะไรก็ช่างแต่ว่าจะเอาจบแล้วครับ
จบเลยครับ จบเลย จบตรงนี้เลย
มาแบบนี้ครับจบแน่แม่จ๋าตีบ้านแตกชนะด้วยสกอร์
โอ้โห
3-2 Talon แบบ perfect 9คนละเกม
9 คนละเกม
ผิดหมดเลย ถูกคู่นั้น
นึกว่าจะสวนหมดเลย
ถูกแบบเกือบไม่ถูกด้วยนะเรียกว่าตำแหน่งที่เสี่ยงที่สุดครับ
นี่
แต่ว่า
สวัสดีครับผม NTNz เล่น Dark Slayer เลนทีม Talon ครับผม
ครับผม
ครับผม Difoxn ครับเล่น support ครับผม
ผมมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยเกิดจากแบบว่าภายในเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมขอคัดหลักๆมาก่อนเอางี้พูดถึงความรู้สึกก่อนละกันครับมันเกิดขึ้นถึง5เกมผมถามหลายทีมมากวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยหรือว่ามันวันที่แบบมีความสุข happy อะไรยังไงเกิดขึ้นภายในเกมบ้างครับแนะนำหน่อยฮะอธิบายความรู้สึกให้ฟังหน่อย NT ก็ได้
ก็วันนี้เหนื่อยระดับหนึ่งครับเพราะว่า
เพราะมันเย็นได้ไหม
กว่าเราจะชนะได้มันก็ยากลำบากแต่ตอนแพ้เราแพ้ง่ายครับผม
ตอนกว่าจะชนะมันยากแต่พอแพ้แล้วก็เร็วเหลือเกิน
ใช่ ใช่
นะฮะอ่ะถ้างั้นพูดถึงเกมที่แพ้หน่อยละกันถามคน
ครับผม
sup ดีกว่าเกมนั้นเฮเลนกลางชักหน้า sup ขอถามงี้ก่อนว่าไอเดียของแผนเนี้ยคืออะไรฮะมันไม่ได้มี damage เลยใช่ไหมสองตัวเนี้ย
<laughs> เอามาวิ่งเล่นครับ
<laughs> จริงเหรอ
ดับหลอนไปหน่อยครับผม
เอาจริงนี่อันนี้คือไอเดียแต่ว่ามันคู่กันดีไหมถ้าเกิดว่าเอาในความเป็นจริงแล้วอะ
เคลียร์ creep เป็นวันครับผม
ต้องบอกว่าเราเคยใช้ซ้อมแล้ว
แล้วมันประสบความสำเร็จไหม
ประสบ
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จครับ
ตอนนั้นประสบนะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้เจอฮีโร่อีกฝั่งแบบนี้ครับผม
<laughs> เฮ้ยแต่ผมว่าถือเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันยังแก้กันทันอ่ะมันยังมีแบบเอาไปปรับแก้กันได้แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ work เนี่ยสำหรับแผนเนี้ยก็คือเพราะว่ามันไม่มี damage หรือเปล่า
ไม่มี damage ครับแล้วก็ไม่มี CC ครับแจกแผนให้ทีมอื่นเอาไปใช้ครับใครอยาก
แจกแผน
แจกแผนนะ
ใช้เอาเลยครับ
ใครอยากใช้ลุยเลยแต่ว่า Talon ขอหยุดแค่นี้
ก๊อปได้ครับอันนี้
ก๊อปได้นะไม่ว่ากัน
ก๊อปได้ไม่ว่ากันครับ
นะครับผมอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่แบบเราได้เห็น draft แบบที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถือว่าเป็นกำไรคนดูแต่ว่าสำหรับเราก็เหนื่อยนะครับผมทีนี้กลับมาถึงโฟกัสถึงในอนาคตหน่อยดีกว่านะครับผมพรุ่งนี้จะเจอกับ
ครับ
KOG พร้อมไหมที่จะแบบเก็บแย่งแต้มจากเขาแต่เพราะว่าวันนี้เขาก็5เกมนะ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะพร้อมนะ
ต้องบอกว่าตึงทุกทีมครับต้องแบบรัดกุมนิดนึง
แล้ว2แต้มที่เสียไปอ่ะเราจะไปปรับแก้ตรงไหนครับสำหรับ
อ๋อต้องคุยกันครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีบอกว่าอะไรนะไม่คุยกันหรือยังไงนะมันเกิด
ใครไม่คุย
พูดได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น mage กับ carry ครับคุยกันคนละภาษาครับ ก็ชอบตีกันเป็นเรื่องปกติครับผม
<laughs> อ๋อชอบ ชอบตีกันแต่ก็รักกันแหละนะ
ใช่ ครับ
ครับผม <laughs> โอเคมีอะไรจะเสริมไหมเมื่อกี้
ไม่ค่อยคุยกันแต่ว่าส่วนมากจะด่ากันมากกว่า
<laughs> <laughs> แต่ด่ายังไงเดี๋ยวว่ากันนะไปว่ากันไว้ไปไม่เช็คเอาไปไม่เช็คเอานะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมให้ทาง Difoxn ละกันนะครับขอกำลังใจแฟนๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีไม้เด็ดให้กับทาง NT ด้วย
ก็ฝากติดตามเชียร์ในแมตช์ต่อๆไปแล้วก็แมตช์พรุ่งนี้นะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
เขาบอกว่าคุณร้องเพลงเพราะที่สุดในทีมจริงไหม
ก็น่าจะจริงนะเพราะร้องอยู่คนเดียว
ร้องเพลงนะ
เพลงอะไรครับ
คุณมีเพลงประจำตัวไหม
ไม่มีครับ
อ๋อโอเคถ้ามีสักหน่อยก็เดี๋ยวไปติดตามดูผมเห็นคุณอยากให้ร้องเพลงแล้วมันชื่อเพลงอะไรนะ
ว้าวุ่น
ว้าวุ่น
ว้าวุ่นยัง
ไม่ได้ซ้อมเลย
ยังไม่ได้ซ้อมครับแต่ฟังแบบ
โอเคโอเคโอเคเลี่ยงหน่อยเลี่ยงหน่อยนะโอเคอ่ะนะครับผมก็ถือว่าพวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝันดีครับทุกคนครับผม
มาพี่แมท ก็มา
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไปชูด้วยนะแล้วไปตีบ้านอย่างเงี้ย ใครอยู่เสื้อใหม่แต่ไม่มีขายนะ มันผมเพิ่งลงไปลงเสื้อใหม่ไม่มีขายนะไม่มีขายครับ
ลงที่ไหน
ลงใน IG กับ Facebook โดนนะป่าที่วันที่สุด
อุตส่าห์ไปตายจะให้ปอเอ็มพี่โอมเอ็มเฉย
เราอีโก้ไงพวกนั้นน่ะอีโก้เราย้อนฮีโร่เราอีโก้
ไม่เราเล่นแบบใช้เทอริสไหม
เราอยากเหนื่อย เราอยากเหนื่อยอ่ะ
ทำไมเกมเฮเลนคุณสื่อสารกับตัวฮิวไม่รู้เรื่องครับ
เอาตัวฮิวผมไม่คอไงครับว่า skill
เอ้าคนต้องการฮิวมึงไม่คอ
ไม่ผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบเอ้ยผมคิดว่าเขามี skill ผมก็เลย trade
มึงอยากได้อะไรมึงก็บอก
ไม่พี่ป๊อตไม่พูดตั้งแต่ในซ้อมแล้วพี่โอมยังบอกเลยชอบไม่คอ
ไม่ครับ เฮเลนมึงให้กูคออะไร
มันต้องคอแบบ
ก็บอกดิ
บูมแป๊บนึงน้องพี่ไม่มี skill
ไม่
ครับ
จะ trade สุดก็ไม่บอก
ช็อตตัวแรกพี่ก็ไม่กด ulti ให้บูมไม่พี่ต้องกด ulti แต่ที่บูม low แล้วครับ
ไม่ครับ
คุณต้องไปคุยกันเยอะ
ulti แล้ววิ่งใส่โจ๊กโจ๊กแปะสวนตัวเองวิ่งหนีกูจะ ulti trade ยังไง
มันมาปิดแล้วช็อตนั้นนะพี่ต้อง ulti ให้บูมแล้วเว้ย
กูนึกว่ามันจะ trade ไง
trade บ้าอะไรเราพี่สอง
จะใส่มาตั้งแต่แรกทำไม
จะต่อ mage ไม่รู้ใจครับ
แคลรี่ไม่ต้องการอะไรเลยไม่ขออะไรเลย
mage ก็ไม่ขอเหมือนกัน
กูจะขออะไรเป็นตั้มขอตังค์เหรอ
เข้าทีมแรกๆพอได้อีกนิดโดดไปวาง skill ให้บอกสวยพี่ป๊อตเดี๋ยวนี้ด่ากันเป็น
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไงพี่ป๊อตอ่ะ
ต้องการอะไรไม่พูดเลยไง
เอาพี่ป๊อตพูดมันพูดไม่ได้แบบว่าช็อตอย่างนั้นน่ะพี่ต้องแบบพี่ต้องรู้ไง
ไม่มึงจะใส่โจ๊กมึงก็บอกกูก่อนแม่งวิ่งไปรับแปะเองรับทุกอย่างเอง
ได้ข่าวตอนซ้อมใครตายเยอะโดนด่า
mage ครับ
ไอ้ carry ครับ carry ตายเยอะสุด
carry ตายน้อยแล้วครับ
มีรอบนึง carry ตาย4 mage 100เกมถัดมา carry mage ตาย5
mage ตายเยอะกว่า
โดนด่าคืนยับ
ทำไมอ่ะไม่มีรูไม่มีพลังแฝงอ่ะ
เห็นช้างทำไมมีเลนวะ
เล่นไม่คอด้วยทำไมอ่ะ
ดี
carry อยากได้อะไรก็ไม่พูดอ่ะ
mage ไม่ mage ก็ไม่คอเหมือนกันครับ
แล้ว offlane กูก็พังไงเกม โทษที GD น้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไรเอาแต้ม4แต้ม4 GD เว้ย
ชนะแล้วอ่ะทำอาหารให้กินหน่อยดิ
เฮ้ย ลูกชิ้นทอดไป
ฮะ
ลูกชิ้นทอดเลย
ไส้กรอกชมพูอ่ะชอบ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
สั่งพี่เอ็ม ปอฉีกเสื้อ ปอฉีกเสื้อไม่เสื้อเขาพี่
3 2
คุณเอาใจปอดันก็คุณหยิบ Nakroth มาเอาใจปอดัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาก็แบบเทมาอีก
จอร้อย ก็เรื่องจริง ผมแบบติดปอดันสับของ
สิปอดันนะ
สับของ Nakroth เขาสอนผมสับของ6ชิ้นอะ
เฮ้ย
ก่อเกิด แข็งเคียว ล็อกชิวหมัด ดาบใหม่เขาสับยับเลย ผมก็สับตาม
ช็อตท้ายนี่เกือบได้ใช้นะช็อตในพุ่มอ่ะเกือบได้ใช้นะ
เกือบตาย
เกือบได้ใช้นะช็อต
เกือบอะ